วันนี้ระยองอีซูซุเซลส์จัดกิจกรรมทดลองขับไปกับ MU-X ตัว 2024 พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษต่างๆอีกมากมาย
ชูมือขึ้น
เรามาดูกันว่าสมรรถนะเทคโนโลยีของตัว MU-X จะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ไปดูกันเลย กิจกรรมนี้เราจัดกันที่มีสุขฟาร์มนะคะ เริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนร่วมงานกันก่อนค่ะ เพื่อรับคูปองอาหารและเครื่องดื่มนะคะ บอกเลยว่างานนี้เราขนของมาแจกกันมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ และกิจกรรมนี้นะคะ ฟรีตลอดทั้งงานค่ะ แถมยังได้ของแจกกลับบ้านอีกด้วย บรรยากาศภายในร้านคือดีมากค่ะ มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม และยังมีผลิตภัณฑ์จากมีสุขฟาร์มอีกด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเรามี The New V Cross ค่ะให้คุณได้ไปทดสอบนะคะ
ได้ยินเสียง PMC มาแต่ไกลเลยค่ะ
ในเรื่องของสมรรถนะความนุ่มความแข็งแกร่งนั่นเอง และอีกหนึ่งรุ่นนะคะค่ะ The New MU-X The Experience นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับโฉมใหม่ที่เร้าใจสปอร์ตมากกว่าเดิมนั่นเอง ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คุณจะไม่ได้ขับขี่แบบธรรมดา เพราะว่าการขับขี่ของคุณจะเปลี่ยนไป วันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะเข้าป่าเข้าไปเลย
มาถึงก็รับอาหารกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าสู่เกมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจับผิดภาพเกมตอบคำถามกวนๆนะคะ และยังมีเวิร์กช็อปการทำยาดมสมุนไพร
มีสุขฟาร์มนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้กิจกรรมของเรามีมากมายเลย จุดแรกทุกท่านจะได้สนุกสนานค่ะ กับบูธของ photo booth ให้ทุกท่านได้สามารถถ่ายภาพนะคะ เก็บภาพความทรงจำดีๆณที่แห่งนี้ด้วยกันค่ะ
มาต่อกันที่ photo booth นะคะ ลูกค้าสามารถร่วมถ่ายภาพกับ MU-X ในธีมแคมปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปเดี่ยว รูปคู่ หรือว่ารูปครอบครัว เพื่อเป็นที่ระลึกได้ค่ะ ในส่วนของมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายง่ายๆ ด้วยการเดินเข้าออก เปิดได้ก็รับของรางวัลไปเลยค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราจัดขึ้นเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสกับเครื่องยนต์ของตัว MU-X 2024 และได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมต่างๆ กับระยอง Isuzu Sales
มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันมากมาย และรับของรางวัลกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้โชคดีของเราได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ กิจกรรมของเราค่ะจุดแรกเลยค่ะทุกท่านจะได้มาร่วมสนุกค่ะ กับบูธเกมของเรา บูธเกมนี้นะคะของเราเป็นบูธเกมจับผิดภาพยังได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน และจากไหนจองรถเหรอ จองคันไหนไปคะพี่ คนจองอยู่ไหนคนจองดีกว่า ก็คือพี่ซื้อรถยนต์ที่ระยองอีซูซูเซลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยแนะนำให้น้องซื้อที่นี่ ใช่ไหมอ่ะพี่คะวันนี้จองรถรุ่นอะไรไปคะ
สเปคแคปเตียครับ
โอ้โห วันนี้จองไปแล้วหนึ่งคันรอรับแล้วใช่ไหมทำไมถึงเลือกเป็นรถยนต์อีซูซูคะเพราะว่าอะไร
หนึ่งประหยัดน้ำมันแล้วก็
เราต้องไปแมคโคร
ช่วงล่างโอเคครับ
โอ้ไป
รูปทรงสวย
โอ้โห ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีแล้วก็รูปทรงสวยนั่นเองขอเสียงปรบมือให้พี่เขาด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับรถใหม่ด้วยนะคะ
ถัดมาเป็นซุ้มอาหารของเรานะคะ เป็นเซตอาหารพร้อมขนม จัดให้แบบเซตใหญ่จุใจ เข้าสู่ช่วงทดลองขับไปกับ MU-X 2024 กันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสนุกมันเร้าใจแน่นอนค่ะ เราจัดเตรียมสนามสำหรับทดลองขับแบบจัดเต็ม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของลูกค้าที่ทดลองขับกันนะคะว่าจะมันสักแค่ไหน
เลย
อ่า
ครับ ปกติ
<laughs>
โอ้โหนี่เขาอย่างนี้เลยนะเขาไม่เอาไอ้นั่นมาหลบหลุมหน่อยอะกบหลุมหน่อยอะ
โอเคครับฝั่งนี้หน่อย อันนี้หลุมใหญ่ครับตรงนี้
อันนี้คือทดลองเพราะว่ามันจะเกิด
โอ้โห
นี่ครับผม
โอ้โหอย่างนี้เลยโอ้
บอกแล้วว่าตกใจแน่โอเค อันนี้ระบบแรกนะครับเป็นระบบ
ระบบแรกพี่โมฟัง ระบบ
rush terrain เดี๋ยวพี่กดได้เลย rush terrain ขึ้นที่หน้าจอนะครับ
เออ
rush terrain ขับ2เดี๋ยวพี่เร่งเลย
โอ้โห
ขึ้นไหมลองดูขึ้นไหม
อึบอึ
ขึ้นไหม
บอึบอึบไม่คืน
ขึ้นไหม โอเคไม่ขึ้นทีนี้ก็จะเป็น ขับ4แบบ high นะครับแบบบวก rush terrain
โอ้ เออดูเลยเลยดูเลยอีนี่นี่โฟแล้วโฟแล้ว
เดี๋ยวพี่ลองเหยียบไปที่
โอ้แล้ว
four แล้วครับผม
โฟแล้วโฟแล้วโฟแล้วสบาย
อึบ
four high
มากโฟสบายมากอยู่แล้วล่ะ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
แต่คุยหน้าขึ้น
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวจะมี
โอ้ไม่ต้อง
เป็นไงคะพี่โมเป็น
อีกหลุม
ตกใจไม่ต้อง
ไง
อีกหลุมนะฮะ
ตกใจใช้โฟมีโฟ
ดูฝั่งซ้าย
แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าว่าเราจะจัดใหญ่และมันขนาดไหน เราติดตามได้เลยค่ะ มุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการ อีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซล